สวัสดีครับ มาฟังเรื่องราวสนุกๆของ สงขลา เมืองแห่งทะเลสองฝั่งที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และประวัติศาสตร์ที่ไม่ธรรมดากัน จุดเริ่มต้นจาก สิงหนคาระ สู่ สิงกรา สงขลาไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ แต่เป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยทีเดียว ชื่อมาจากไหน เชื่อกันว่าชื่อเดิมของสงขลาคือ สิงหนคาระ แปลว่าเมืองสิงห์ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเขาแดง อำเภอสิงหนครในปัจจุบัน แต่พอพ่อค้าและนักเดินเรือชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาหรับเปอร์เซียฮอลันดาต่างก็แวะเวียนเข้ามาทำการค้า ก็พากันเรียกเพี้ยนเพี้ยนไปหลายแบบจนกลายเป็น ซิงกรา ซิงอร์หรือ ซิงคารา ที่ฟังดูเท่ๆและสุดท้ายก็กลายมาเป็น สงขลา ในปัจจุบันนั่นเองครับ ทำเลทอง สงขลาในอดีต ที่หัวเขาแดง เป็นทำเลทองสุดๆ เพราะเป็นเมืองท่าการค้าที่สำคัญมากบนคาบสมุทรทำลายู เป็นจุดพักเรือเพื่อหลบลมมรสุม ทำให้เป็นแหล่งรวมของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทยจีนอินเดียชวามาลายู และชาวตะวันตกสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมจึงผสมผสานกันอย่างมีเอกลักษณ์สุดๆ สงขลาเมืองที่ต้องย้ายถึงสามครั้ง สงขลานี่เป็นเมืองที่ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งต้องย้ายที่อยู่มาแล้วถึงสามครั้งเหมือนกับการอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลา จุดที่หนึ่ง หัวเขาแดง สมัยอยุธยา เป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองมากปกครองโดยสุลต่าน ใช่ครับ ปกครองแบบรัฐสุลต่านในสมัยหนึ่ง มีป้อมปราการป้องกันเมืองอย่างแข็งแกร่ง แต่สุดท้ายเมืองนี้ก็ถูกทำลายลงไป หลังสู้รบกับทางอยุธยา ผู้คนส่วนใหญ่จึงอพยพไปอยู่ฝั่งตรงข้าม จุดที่สอง แหลมสน ยุคแรกของรัตนโกสินทร์ ประชาชนย้ายมาอยู่บริเวณแหลมสน อีกฟากหนึ่งของเขาแดง แต่พื้นที่มันคับแคบไม่พอจะขยายเมืองให้ใหญ่ขึ้น จุดที่สาม บ่อยาง เมืองสงขลาในปัจจุบัน ในสมัยรัชกาลที่สามตระกูลณสงขลา ซึ่งเป็นตระกูลเจ้าเมืองผู้เก่งกาจได้ตัดสินใจย้ายศูนย์กลางการปกครองมาตั้งที่ บ่อยาง บริเวณเมืองสงขลาปัจจุบันที่มีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เมืองใหม่นี้ถูกออกแบบอย่างเป็นระเบียบ มีทั้งสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสแบบสวยงาม และเป็นที่มาของ ย่านเมืองเก่าสงขลา ที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้ครับ ความผูกพันกับราชวงศ์จักรี สงขลามีความสำคัญมากจนกษัตริย์ของไทยหลายพระองค์เคยเสด็จมาเยือน รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จมาพำนักถึงสองครั้งและพระราชทานเงินให้สร้างเจดีย์บนเขาตังกวนที่เป็นจุดชมวิวหลักของเมือง รัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เคยเสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้และแหลมมาลายูโดยแวะมาที่สงขลาด้วยเช่นกัน เสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ทุกวันนี้สงขลายังคงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นที่มาของคำขวัญ เมืองใหญ่สองทะเล เพราะมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งชายฝั่งอ่าวไทยและทะเลสาบสงขลาทะเลสาบขนาดใหญ่แห่งเดียวในประเทศไทย หาดสมิหลา เป็นที่ตั้งของนางเงือกทองสัญลักษณ์ประจำเมืองที่มีตำนานเล่าขานถึงความงามและความลึกลับของท้องทะเล เมืองเก่า เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่ยังคงอนุรักษ์อาคารสถาปัตยกรรมเก่าแก่แบบจีน โปรตุเกสและวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างน่าหลงใหล หาดใหญ่ แม้จะอยู่ห่างกันแค่ สามสิบ กิโลเมตร แต่ก็เติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการค้าอันดับหนึ่งของภาคใต้ทำให้สงขลาเป็นเมืองที่มีความแตกต่างที่ลงตัวระหว่าง เมืองเก่า สงขลา กับเมืองใหม่ หาดใหญ่ สงขลาจึงเป็นเมืองที่มีเรื่องราวสุดเข้มข้นมีการย้ายเมืองมีสุลต่านมีเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่และยังเป็นจุดบรรจบของวัฒนธรรมจากทั่วโลกเป็นเมืองที่น่าค้นหาจริงๆครับ